สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับพอดีพอเสิร์ชเพิ่นว่างช่วง เย็นๆนี่ครับพี่น้องเนาะก็เลยมานำเสนอตำลาวสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับ เราจะไปออกอากาศมื้ออื่นครับพี่น้องเนาะวันที่ สิบแปดครับผมครับเพิ่นให้บนลงลางหลายหลายงวดเลยเด้อครับผมนี่นี่ก็ หกสี่ลงลางแล้วก็ เลขเด่นเพิ่นกับเขาศูนย์ครับพี่น้องเนาะเพิ่นบอกให้รูดสี่นี่ครับผม รูดสี่ครับ เอาครับพี่น้องครับผมหลักหน่วยพอเสิร์ชกับเขาที่หกเด้อครับผม ครับ นี่ครับผม พ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะ หกศูนย์หนึ่งโอ้หกศูนย์สี่ครับ นี่ครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำเล่าวกับพ่อเสริฐสิบแปดธันวาคมหกสิบเจ็ดนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
พ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผม
ครับพ่อ
อ่า
วันนี้เขาเด็กบ่พ่อ
เมื่อกี้ เมื่อกี้โทรมาบ่ได้รับไปกินข้าวพอดีพอดี
โอ้กิน มีหมูหลายบ่พ่อย่ำ
ย่ำขึ้นบ่กับบ่มีแล้วก็เอาเว้นอยู่สองคนผู้หนึ่งอยู่ด้านหน้าผู้หนึ่งอยู่ด้านหลัง
โอ้ อยู่สองคน
เออเพราะมันอยู่มันอยู่คนมันโกดังใหญ่นะ
ครับ
มันโกดังใหญ่ผู้หนึ่งอยู่ด้านหน้าผู้หนึ่งอยู่ด้านหลัง
มากินข้าวนำกันบ่พ่อนี่
บ่บ่กินไปกินมันเพราะว่าพ่อเฝ้าห้องอยู่นี่เลย
โอ้มีห้องไผห้องมันเลย
แต่มื้อนี้พ่อได้ขอว่าอยู่ด้านหลังมันอยู่ทางห้องเจ้าของ
ครับ
เออบ่ได้อยู่ทางหน้าคือจังมื้อมื้ออาทิตย์ที่ผ่านมาหั่น
โอ้เปลี่ยนกัน
แม่นสลับกันสามมีสามคนเด้ผู้หนึ่งเขาเว้นผู้หนึ่งสองคนของขึ้น
โอ้ คนคนที่ ยากเว้นจะให้ผู้เดียว
แม่นยามเว้นผู้เดียวแต่ยามขึ้นสองคน
ครับหัวไทย
คนอยู่คนละฝั่ง
ครับ เอาพ่อเล่ากับ
ครับ
ถือว่าหลุดเนาะพ่อเนาะพ่อบอกให้หลุดซี่ครับผมเขาล่าง
แม่น ไปให้ฟังให้ฟังที่พ่อเสริฐวิเคราะห์ให้ดีๆ
<laughs> เพราะว่าซี่แต่ก็มาอีกครับผม
อัน เอฟ ซี เขาเจ้าเข้าใจอยู่ที่พ่อเสริฐบอกว่า ไอ้เด่นรองกันน่ะตัวรองกับตัวกันมันมาสองสามงวดติดแล้วระวังมันงวดนี้จะเป็นมันสิมาตัวเด่นกับตัวลูกพ่อก็ยังบอกอยู่
ครับ โอ้แม่นอีหลี
เออเพราะว่าถ้าสี่ไม่มาศูนย์มาทันทีแบบที่นี้มันมาน้ำกันแต่มันแยกกันไป
ครับ
อืม ปัญหามันน่ะนะ
ปัญหานี่อีกอันหนึ่งอันบนล่างเนี่ยเนาะพ่อเนาะลงล่าง
แต่ปัจจุบันตัว อ่าตัวมันก็ยังก็ยังไปลางที่เก่าอยู่
ครับ
เออ ยิ่งในบนก็ยังไปลางที่เก่าอยู่เพราะพ่อก็บอกว่าอ่า แต่ว่ามืองวดนี้อ่า งวดนี้คิดว่าถ้าว่าอีดีตัวเมซี่นี่คือที่คือที่ยางออกแล้วล่ะ
ครับ
เออที่คือที่ยางไปแล้วคิดว่า
ซี่ไปแล้ว
คือสิบ่อยู่ละ
ที่วนแตกสามตัวเลยนี่ครับพี่น้อง
ผมบ่อีหลีเติบ แม่น
หกศูนย์สี่นะเกือบแล้วนะ
ตัด เพราะว่าการการวิเคราะห์เนี่ยให้ฟังพ่อเสริฐวิเคราะห์ดีๆว่าพ่อเสริฐวิเคราะห์ไปจังได
ครับ
เนาะบ่ต้องไปเน้นที่ตัวจับคู่ดอกมันมีเกจิอาจารย์ท่านใดเพิ่นมาแบบพ่อเสริฐวิเคราะห์ไปเนี่ยก็เอาไปจับได้เลย
ครับ
อ่าจังงวดเมื่อกี้นี่หลักร้อยก็มาหลักสิบก็มาหลักหน่วยก็มาเมื่อกี้นี่มาบ่ทั้งสามหลัก
แม่น เบิ้ง
อ่ะ
เบิ้งเรื่องนี้เบิ้งในนี่แหละครับผมวิเคราะห์ในนี่
เอาไป แม่นแม่นแม่น
ครับ
เอาไปเบิ่งไปเบิ่งงวดวัน
สิบแปดวันพุธนะครับ
วันที่สิบแปดธันวาเนาะวันวันวันพุธเหรอ
ครับผม
เออวันพุธวันพุธเนาะ ลาวพัฒนาวันที่สิบแปดธันวาปีหกเจ็ด
ครับ
วิ่ง เด่นเจ็ด
เด่นเจ็ด
รองหนึ่ง
รองหนึ่ง
กันห้า
กันห้า
รูดศูนย์
รูดศูนย์สี่ไปแล้วครับผม
อืม เอ่อระวังระวังว่าเลขเลขที่ตัวเนี่ยมันมีโอกาสกอดข้อกันเด้อ
ครับ
อ่าชุดชุดเนี่ยเป็นเป็นเลขวิ่นได้แต่สำหรับสายวิ่นเป็นตัววิ่นได้
ครับผม
แต่บางที่มันกับไปน้ำกันมันที่กับกอดข้อกันมา
เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์
แมน อ่า บัดที่นี่อ่า ทั้งหมดทั้งหมดมันเตรียมชุดมันอ่า อ่าบนล่างเก้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อเสือจะให้ไปย่างละหกหางพ่อ
ครับผม
ตามมาทำมันออกตัวที่ว่าบ่สำคัญกับกระเดียวแต่มัน
ครับ
อ่าชุด สายบนกับผู้บน
ครับผม
อ่า หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สามเจ็ด
สามเจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
อ่าอันนี้คือ คือคือสายบน
ครับ
อ่าสายบนอ่าสายบนประเสริฐเน้นไปอยู่ที่ อ่าประเสริฐเน้นไปอยู่ที่สายบนเน้นไปอยู่ที่ เอาเป็น เอาเป็นตัวศูนย์สามครับ กับสามเจ็ดเด้อ
ศูนย์สามกับสามเจ็ดครับผม
อ่าอ่าศูนย์สามกับสามเจ็ดเป็นตัวเน้น บัดทีนี้จับคู่ล่าง
สองตัวล่าง
อ่าเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ห้าหก
ห้าหก
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อ่าพอเสริฐเน้นไปอยู่ที่ อ่าเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์ได้สำหรับสายล่าง
เจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์ครับผม
อ่าสายล่างเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์พอเสริฐที่ความมันใจมันมันจะอยู่ในชุดเด่นรองกันงวดนี่
ครับ
อืม อ่าชุดสามตัวกับเมื่อกี้นี่ก็เกือบแตก
เกือบแตกครับผม
อืมรัฐบาลไทยก็แต้มเดียว
ครับผม
อืม อ่ะชุดสามตัวหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
อ่าพอเสิร์ช อ่าพอเสิร์ชฟันท่งไปหาอยู่ที่ อ่าศูนย์สามเจ็ดกับหนึ่งห้าศูนย์เนอะ
ศูนย์สามเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ครับผม
เป็นยังเป็นยังจังเอาเอาเอาเลขล่างมาเป็นว่ามามาเป็นเลขเลขสามตัวที่ความมั่นใจว่าเลขพอเสิร์ชตัววงกลมอ่ะสามารถกลับได้แล้วไปบนล่างได้เด้อ
ครับผม
อ่า
สามตัว
ครับ อ่าแต่ครับเพราะว่าศูนย์สามเจ็ดเนี่ยใช่ไหมใส่มันมาศูนย์สามมันก็ต้องติดอยู่ในนี่อยู่แล้วนะ
ครับ
อ่า อ่าบาทที่นี่อ่าปักหลักปักหลักไปทั้งสามหลักกันละ
ครับผม
ก็บ่บ่ได้เห็นมาหลายตัวเห็นไม่แค่ไอ้หลักละสามหาง
ครับ
อืมหลักร้อย
ร้อย
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
หลักสิบ
สิบ
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
อ่าหน่วยฟังดีๆหน่วยบัตรหน่วยนี่รุดยาก
ครับ
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม
อ่านี่แหละเป็นหลักหน่วยถ้าถามว่าพ่อเสริฐฟันท่องให้แน่ว่าสั่นหลักหน่วยว่าสั่น
ครับ
พ่อเสริฐฟันท่องไปอยู่ที่ศูนย์กับ อ่าไอไอฟันท่องไปอยู่ที่หนึ่ง
ครับผม
อ่า ฟันท่องไปอยู่ที่หนึ่งอ่าถ้าหลักหลักหน่วย
ครับ
หลักหน่วยล่างเนอะ
ครับ
หลักหน่วยล่างนี่ฟันท่องไปอยู่ที่หนึ่ง อ่าหลักหน่วยบนฟันท่องไปอยู่ที่ เจ็ดกับสามนี่ละ
ครับผม
อ่าเจ็ดกับสามนี่ละ อ่าก็มีข้อมูลอยู่ประมาณซ้ำนี่
ครับ
แต่ถามว่าไอ้ งบหน่อยทุนหน่อยเม็ดเดียวจะพอเสือว่าท่าน อ่าถ้างบหน่อยทุนหน่อยเม็ดเดียวพอเสือจัดไปอยู่ที่ อ่าบนจัดไปที่สามเจ็ดล่างไปที่ ห้าศูนย์เอ้ยล่างไปที่เจ็ดหนึ่ง
ครับผม
อ่าล่างไปที่เจ็ดหนึ่งเอาแต่สองหาง
เค็งเค็งแล้ว นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
พอเสือว่าพอเสือละไอ้วิเคราะห์ละเอียดอยู่แล้วล่ะ
อย่าเผลอเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวที่ผู้คนเข้าใจง่ายเพิ่งเข้าใจง่ายง่าย
ครับ
อ่าเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ก็เออก็ดีใจนำอยู่ผู้ละคนก็เข้าใจดี อ่าผู้ละคนก็เขาเจ้าก็อาจสิบ่ทันศึกษาเฮาเขาเจ้าอาจสิบ่เข้าใจ
ครับ จังไดก็อย่าลืม
แต่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเจ้าศึกษาไปเขาเจ้าเข้าใจเองดอก
ครับ ครับ
อืม
เป็นรองกันรูดระวังให้ดีครับผม
อ่า อ่าอ่า อ่าคือพอเสือวิเคราะห์ไปงวดนี้พอเสือมีความมั่นใจว่า อ่าตัวเด่น ตัวร่องตัวกันตัวรูดอ่ะมันมีโอกาสกอดข้อกันสำหรับงวดนี้เด้อ มีโอกาสกอดข้อกัน
ครับผม ครับ
กอดข้อต้องสูงเลยล่ะ
นี่แหละครับผมพอเสริฐการันตีแล้วครับพี่น้องเนาะ
เออ
เมื่อวานเพิ่นก็ว่าซี่จะมาอีกครับผมมาอีหลีครับพี่น้องเนาะ ซี่กับตัวเด่น
แต่พอเสือจำคำได้อยู่ว่าพอเสือบอกว่าอ่า ลองกันมาแล้วสามงวดติดระวังงวดต่อไป
ครับ
มันมันจะมาเด่นกับรูดเอาบ่ล่ะ
ครับ มาอีหลีครับผม
แต่พอเสือวิเคราะห์ว่าถ้าสี่มาศูนย์จะไม่มาแต่ว่าเอ็มมาที่ไหนมันแยกกันไป
ครับ
มันก็เลยมาทั้งคู่
ออกศูนย์หนึ่งกับสี่หกนะครับพี่น้อง
แม่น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 
งวดนี้ก็
เอา
ระวังให้ดี
ที่เพิ่นโชคมานะสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐรัฐบาลไทยก็มื้อได้ว่างก็ บ่ได้ไปข้างนอกก็จังค่อยโทรมาหาพ่อเสริฐ
ครับพ่อ
ภายในอาทิตย์นี้เพราะว่าอาทิตย์หน้าเขาเว้นบ่มีเวลาคุยนำยามเว้น
อ๋อครับผม
อาทิตย์หน้ายาก
ครับ
อาทิตย์นี้ง่ายอยู่
ครับพ่อ
อ่าอ่า
ครับเอาน้ำเชียร์พารวยกับสิรบกวนพอสำนีเด้อครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ผมจะลืมพ่อเสริฐบอกว่าแนวทางพ่อเสริฐน่ะพูดสามตัวจะถิ่มเด็ดขาดมีโอกาสเด้อขันมันมากบนมีโอกาสแตกสามตัวโลด
ครับผม
อ่าอ่าเอาโชคหมานรับด้วยสู้คุณทุกคน
หกคู่นี้ ครับสวัสดีครับ โอ้เสียงรถแห้งนะครับพี่น้อง ครับผม ครับตำลาวพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะสิบแปดธันวาคมหกสิบเจ็ด เด่นเจ็ดรองหนึ่งกันห้ารูดศูนย์เด้อครับพี่น้องเด่นเจ็ดรองหนึ่งกันห้ารูดศูนย์ สองตัวบนหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ด สองหนึ่งสามเจ็ดหกศูนย์ครับผม เน้นศูนย์สามกับสามเจ็ดเคียงเคียงคือสามเจ็ดครับพี่น้องเนาะ สองตัวล่างเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าห้าหกครับผม หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์และห้าหนึ่ง เน้นกับมีเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์นะครับพี่น้องเนาะทุนหน่อย สามตัวเนี่ยครับพี่น้องเนาะอย่าถิ่มเด้อครับผมหนึ่งห้าหก หกเจ็ดหนึ่งศูนย์สามเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสามศูนย์ล่องติดไว้นำจากหน่อยครับพี่น้องเนาะหกคู่นี้ พอเน้นที่ศูนย์สามเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าศูนย์ครับ เอาพอให้ลักลอยได้ครับผมหนึ่งศูนย์หก สิบบนล่างหกห้าศูนย์ หน่วยบนล่างหนึ่งเจ็ดสามครับ นี่นะครับพี่น้องถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับสิบแปดธันวาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ